สกายบุ๊กขอเสนอ เล่าเรื่องรัตนโกสินทร์ ตอนแผ่นดินรัชกาลที่หนึ่ง
พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระปฐมบรมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ทรงมีพระนามเดิมว่าด้วง หรือทองด้วง เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า พระราชมารดาพระนามว่าหยก หรือดาวเรือง ส่วนพระราชบิดาพระนามว่าทองดี สืบเชื้อสายมาแต่เจ้าพระยาโกษาธิบดี ปาน ตั้งใจจะอุปถัมภก ย่อยกพระพุทธศาสนา จะป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชนและมนตรี เมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว มีพระราชดำริจะฟื้นฟูพระราชอาณาจักรให้เจริญรุ่งเรือง จึงโปรดให้ย้ายราชธานีไปทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะมีชัยภูมิดีกว่า มีพระราชบัญชาให้เจ้าพระยาธรรมาธิกร บุญรอด กับพระยาวิจิตรนาวี เป็นแม่กองไปวัดกะที่ กำหนดเขตราชธานีและสร้างป้อมปราการ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ทรงประกอบพิธียกเสาหลักเมือง แล้วเริ่มก่อสร้างพระราชวังแห่งใหม่ ด้วยเครื่องไม้เป็นการชั่วคราว ปักเสาล้อมรอบเป็นกำแพงพอเป็นที่ประทับได้ ทรงโปรดให้ตั้งการพระราชพิธีปราบดาภิเษกโดยสังเขปในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ครั้นได้เวลามหามงคลฤกษ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า ส่งเรือพระที่นั่งข้ามฟากมายังพระราชวังใหม่ เพื่อประกอบพระราชพิธี ในเขตพระราชฐานชั้นนอกของพระบรมมหาราชวัง โปรดให้สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เช่นเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญ กรุงศรีอยุธยา จากนั้นได้อัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต มาประดิษฐานในพระอุโบสถ เมื่อก่อสร้างพระนครแล้วเสร็จ โปรดให้จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอีกครั้ง ตามโบราณราชประเพณี มีงานสมโภชพระนคร และวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระราชทานนามพระนครใหม่ว่า กรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยา มหาดิลกภพ นพรัตนราชธานี บุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ มีนามย่อว่า กรุงรัตนโกสินทร์ แล้วเรียกโดยสั้นๆว่า กรุงเทพมหานคร ความสุขแห่งการเฉลิมฉลองพระนครใหม่ยังไม่ทันจางหาย ก็มีข่าวแจ้งเข้ามาจากกาญจนบุรีว่า พระเจ้าประดุงแห่งกรุงอังวะยกทัพมา พระเจ้าประดุงเกณฑ์ไพร่พลได้มากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น นาย แบ่งเป็นเก้าทัพ มุ่งสู่แผ่นดินสยาม ตั้งแต่เหนือจรดใต้ ห้าเส้นทาง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจึงมีพระราชบัญชาให้เตรียมทัพรับศึกใหญ่ด้วยพระองค์เอง ด้วยกำลังที่มีน้อยกว่าครึ่งของฝ่ายพม่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจึงมีพระราชบัญชาให้ยกทัพออกไปรับศึกนอกพระนคร เพื่อคอยสกัดทัพในเส้นทางที่สำคัญก่อน สี่ทัพ ให้สมเด็จพระเจ้าหลานเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศไปสกัดทัพข้าศึกที่นครสวรรค์ ให้เจ้าพระยาธรรมาธิกร บุญรอด และเจ้าพระยายมราช ไปสกัดทัพที่จะยกเข้ามาทางด่านบ้องตี้ ส่วนที่ทุ่งลาดหญ้ากาญจนบุรีเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ จึงให้กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ พระราชอนุชาไปสกัดทัพใหญ่ของพระเจ้าประดุง ส่วนพระองค์ทรงคุมกองทัพหลวงคอยเป็นกองหนุน เมื่อกรมพระราชวังบวรทรงยกทัพไปถึงก็เข้าตั้งค่าย และมีรับสั่งให้จัดกองกำลังออกไปตัดเสบียงข้าศึก ทหารพม่าจึงลำเลียงเสบียงไปยังทัพหน้าไม่ได้ แม่ทัพพม่าจึงสั่งให้ทหารนำปืนใหญ่ขึ้นตั้งบนหอรบ พวกเจ้าจงยิงถล่มค่ายสยามให้ราบเป็นหน้ากลอง เมื่อถูกฝ่ายพม่าระดมยิงอย่างหนัก กรมพระราชวังบวรก็มีรับสั่งให้นำปืนลูกไม้ ตั้งแต่ครั้งแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าตากสินออกไปตั้งยิงค่ายและหอรบของพม่าจนพังราบ กระสุนปืนลูกไม้ยิงถูกทหารพม่าบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก ครั้นเห็นว่าทหารพม่าอิดโรยอดอยากด้วยขาดเสบียง จึงมีรับสั่งให้ตีค่ายพม่าพร้อมกันทุกค่าย ค่ำวันนั้นค่ายพม่าก็แตก พระเจ้าประดุงจึงมีรับสั่งให้ถอนทัพกลับเมาะตะมะ ครั้นมีชัยทางกาญจนบุรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าส่งยกทัพหลวงขึ้นไปช่วยทางเหนือ ส่วนกรมพระราชวังบวรส่งยกทัพเรือไปช่วยหัวเมืองปากใต้โดยกำลังรับศึกหนัก ฝ่ายพม่านำทัพบกทัพเรือรุกเข้าตีหัวเมืองปากใต้สองเส้นทาง แกงวุ่นแมงยีแม่ทัพพม่าให้ยีวุ่นคุมไพร่พลเข้าตีเมืองตะกัวป่า ตะกัวทุ่ง และเมืองถลาง ให้แนมโยพงนรัตน์เป็นกองหน้าคุมไพร่พลยกเข้าตีเมืองกระ ระนอง ชุมพร ชัยยา และนครศรีธรรมราช โดยมีจุดมุ่งหมายที่สงขลา ส่วนตนยกพล สี่พันห้าร้อย นายหนุนเข้ามาอีก เมื่อยี่วุ่นบุกเข้าตีเมืองตะกั่วป่าตะกั่วทุ่งได้สำเร็จก็มุ่งสู่เมืองถลางแล้วตั้งค่ายชักปีกกาล้อมเมืองไว้ ขณะนั้นเจ้าเมืองถลางเพิ่งถึงแก่อนิจกรรมท่านผู้หญิงจันทร์ภริยาพร้อมด้วยคุณมุกน้องสาวและกรมการเมืองได้ช่วยกันรวบรวมผู้คนตั้งสู้รบและยกให้ท่านผู้หญิงจันทร์เป็นผู้นำทัพ แม้กำลังมีน้อยกว่าแต่ท่านผู้หญิงจันทร์ได้ใช้แผนหน่วงเหนี่ยวเวลาเพื่อให้พม่าขาดเสบียงเมื่อสบโอกาสท่านผู้หญิงจันทร์คุณมุกและชาวถลางได้ใช้ยุทธวิธีพิรุณสังหารตั้งปืนใหญ่แม่นางกลางเมืองปืนใหญ่พระพิรุณสังหารและปืนอื่นๆระดมยิงเข้าใส่ค่ายพม่า เมื่อถูกโจมตีอย่างหนักยี่วุ่นจำต้องถอนทัพกลับไปในวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันสามร้อยยี่สิบแปด เรียกกันว่าวันถลางชนะศึก โดยวีรกรรมของชาวถลางในครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจึงโปรดสถาปนาท่านผู้หญิงจันและคุณมุกเป็นท้าวเทพกระษัตรีและท้าวศรีสุนทร กล่าวถึงทัพของกรมพระราชวังบวรเมื่อไปถึงหัวเมืองปากใต้ขึ้นบกที่เมืองชุมพรให้ทัพหน้ายกทัพไปตั้งค่ายที่เมืองชัยยาด้วยขณะนั้นพม่าไปรวมกันที่นครศรีธรรมราชเพื่อเข้าตีพัทลุงกับสงขลา ครั้นแกงหุ่นแมงยีทราบข่าวก็ให้แนมโยคงนรัตยกทัพกลับมาตีทัพสยามได้สู้รบกันตั้งแต่เช้าจรดค่ำทัพหน้าพม่าสู้ไม่ได้ก็แตกหนีไป ฝ่ายแกงหุ่นแมงยีกำลังยกทัพหนุนมาพอทราบว่าทัพหน้าแตกก็รีบยกทัพหนีกลับพม่า กรมพระราชวังบวรทรงเห็นว่าการยกทัพมาหัวเมืองปักใต้ครั้งนี้เป็นโอกาสที่จะปราบหัวเมืองมลายูที่ยังกระด้างกระเดืองอยู่ จึงให้ข้าหลวงเชิญรับสั่งออกไปว่าให้ยอมอ่อนน้อมดังก่อน แต่เจ้าเมืองตานีแข็งขืนจึงมีรับสั่งให้ยกทัพเข้าปราบปราม ยึดได้ปืนใหญ่สองกระบอกรวมทั้งสัตตาวุธอื่นๆจึงให้บรรทุกลงเรือกลับเข้ามายังกรุงเทพด้วย ทางด้านกรุงอังวะพระเจ้าประดุงยังตั้งพระทัยแน่วแน่ที่จะปราบสยามให้จงได้จึงเกณฑ์ไพร่พลห้าหมื่นนายให้อินแซะมหาอุปราชมาพร้อมทัพอยู่ที่มอตมะเตรียมยกเข้าสู่สยามอีกครั้ง พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า เมื่อมีคำสั่งให้เคลื่อนพลทัพหน้าพม่าก็เข้าตั้งค่ายและยุ้งฉางรายทางจนถึงท่าดินแดงและสามศพส่วนอินแซะยกทัพหนุนเข้ามาตั้งค่ายหลวงอยู่ที่ริมน้ำแม่กษัตริย์ใกล้กับด่านเจดีย์สามองค์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจึงมีพระราชบัญชาให้จัดทัพใหญ่สองทัพให้กรมพระราชวังบวรยกทัพล่วงหน้าไปก่อนส่วนพระองค์ยกทัพหลวงเสด็จทางชลมารคตามลงไป เมื่อสองทัพไปบรรจบกันแล้วมีพระราชบัญชาให้ระดมกำลังเข้าตีค่ายพม่าพร้อมกันทุกค่าย รบกันอยู่สามวันทัพพม่าก็แตกอินแสะทราบว่าทัพหน้าแตกก็เร่งเลิกทัพกลับไปก่อน แม้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าและกรมพระราชวังบวรจะทรงอุทิศพระองค์เสด็จไปในการศึกสงครามเพื่อป้องกันพระราชอาณาจักรสักเพียงใดแต่กลับต้องสูญเสียเกาะหมากไปอย่างง่ายดายเมื่อพระยาไซบุรีมีใจออกห่างให้กัปตันฟรานซิสไลท์พ่อค้าชาวอังกฤษในนามของบริษัทอินเดียตะวันออกเช่าเกาะหมากด้วยหวังจะพ้นอำนาจจากสยาม เมื่อความทราบถึงพระเนตรพระกัน มีรับสั่งให้จับพระยาไซบุรีส่งตัวเข้าไปพิจารณาโทษที่กรุงเทพ พระยาไซบุรีไหวตัวทันหลบหนีเข้าไปในเขตของอังกฤษ สยามจึงได้แต่เมืองไซบุรีกลับคืนมา และจำต้องเสียดินแดนเกาะหมากไปในพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า นับเป็นการเสียดินแดนครั้งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ รู้ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าและกรมพระราชวังบวรทรงเห็นว่าน่าจะยกทัพขึ้นไปตีต่อโต้พม่าดูบ้างจึงมีรับสั่งให้จัดเตรียมไพร่พลไว้ แปดหมื่น นายมีกำหนดยกขึ้นไปช่วงฤดูแล้งที่จะถึงแต่ทรงทราบข่าวว่าพระเจ้าประดุงส่งกองทัพ สี่หมื่นห้าพัน นายและแบ่งออกเป็นหลายทัพหลายกองแยกกันเข้าปราบปรามหัวเมืองลื้อเขินที่กระด้างกระเดืองเมื่อสำเร็จก็เข้าตีแคว้นล้านนา ขณะนั้นเมืองเชียงใหม่ยังร้างอยู่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจึงมีพระราชบัญชาให้พระยากาวีละแบ่งครอบครัวชาวลำปางขึ้นไปตั้งที่เมืองเชียงใหม่ ให้นายคำสมน้องชายเป็นเจ้าเมืองลำปาง แต่พระยากาวีละเห็นว่าผู้คนน้อยเกินกว่าที่จะตั้งเมืองได้จึงตั้งอยู่ที่เมืองป่าซาง ทัพพม่าเข้าตีเชียงแสนเชียงรายได้แล้วก็เข้าตีเมืองลำปาง ส่วนทัพหนุนที่ยกมาจากมอตมะก็เข้าตีเมืองป่าซางพร้อมกัน พระยากาวีละและพระยาลำปางคำโสมป้องกันรักษาเมืองไว้เป็นสามารถ พม่าจึงตั้งค่ายล้อมทั้งสองเมืองไว้เพื่อให้อดอยากระสำระสายแล้วก็จะเข้าตีได้ง่าย เวลานั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าทรงงดพระราชดำริที่จะยกทัพไปตีพม่าแต่มีพระราชบัญชาให้กรมพระราชวังบวรยกทัพหลวงหกหมื่นนายขึ้นไปขับไล่พม่าที่บุกตีแคว้นล้านนา เมื่อไปถึงก็ตั้งค่ายโอบล้อมค่ายพม่าที่ล้อมเมืองอยู่ส่งสัญญาณให้ผู้คนในเมืองลำปางช่วยกันตีทัพพม่าจนแตกพ่าย แล้วมีรับสั่งให้ยกทัพไปช่วยเมืองป่าซาง เมื่อพระยากาวีละทราบข่าวก็ระดมกำลังกันตีฝ่าออกจากด้านในทัพพม่าอยู่ตรงกลางยากที่จะต้านทานไหวก็แตกฉานซ่านเซนไปหมดสิ้น เมื่อเสร็จศึกกรมพระราชวังบวรจึงโปรดให้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ลงมากรุงเทพด้วย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าทรงเสียดายไพร่พลที่ยังเหลืออยู่อีกสองหมื่นนายจึงตัดสินพระทัยนำทัพออกไปตีเมืองทวายด้วยพระองค์เอง พระองค์เสด็จทางชลมากไปขึ้นบกประชุมทัพที่ท่าตะกั่วกาญจนบุรีแล้วให้ทัพหน้ายกล่วงไปก่อนทรงเลือกเส้นทางที่ใกล้ที่สุดโดยการข้ามเขาบรรทัดแล้วตรงเข้าเมืองทวายแต่การเดินทางยากลำบากมาก ฝ่ายแกงหุ่นแมงยีซึ่งยังตั้งทัพอยู่ที่เมืองทวายทราบว่าทัพสยามยกมาก็จัดกำลังไปตั้งสกัดทัพที่ด่านวังปอและตั้งค่ายรายปีกาในท้องทุ่งระหว่างเมืองกาลีอองและเมืองทวาย ส่วนตนคุมไพร่พลตั้งอยู่ในกำแพงเมืองทวาย เมื่อทัพสยามไปถึงก็ยกเข้าตีด่านวังปอแต่ไม่สำเร็จ จึงรอกำลังหนุนมาช่วย ครั้นทัพหน้าทั้งสามมาถึงพร้อมกันแล้วก็ช่วยกันตีด่านวังปอได้ในที่สุดจากนั้นบุกเข้าตีเมืองกาลีออง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าทรงทราบว่าทัพหน้ามีชัยก็มีพระราชบัญชาให้ยกเข้าตีค่ายรายปีกาของพม่าให้แต่ภายในวันเดียว บรรดาแม่ทัพนายกองช่วยกันเร่งระดมพลเข้าตีค่ายพม่าพร้อมกัน ค่ำวันนั้นทัพพม่าก็ต้านไม่ไหวทิ้งค่ายหนีไปเมืองทวายทัพสยามไล่ตีติดตามไปในเวลากลางคืนนั่นเอง แม่ทัพนายกองต่างอาสาเข้าตีเมืองทวายแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าทรงห้ามไว้โดยเกรงว่าหากตีได้ก็จะรักษาไว้ได้ยากจึงเพียงแต่ให้ประทับพักพลล้อมเมืองไว้ ครั้นนานวันเสบียงอาหารเริ่มขัดสนจึงมีพระราชบัญชาให้เลิกทัพกลับ ทางด้านเมืองยวนองค์เชียงสือพระราชนัดดาของกษัตริย์ยวนได้หนีกบฏไกเซินเข้ามาพึ่งพระบารมีในสยามพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าทรงพระเมตตาพระราชทานที่ดินให้ตั้งบ้านเรือนอยู่ทิศใต้บ้านสำโรงริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ให้รับราชการใกล้ชิดและให้ตามเสด็จรบพุ่งกับข้าศึกหลายครั้ง ทั้งยังส่งกองทัพไปตีไส้ง่อนคืนให้แก่องค์เชียงสือถึงสองครั้งแต่ยังไม่สำเร็จ ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบ องค์เชียงสือจึงพาสมัครพรรคพวกหนีลงเรือกลับไปกอบกู้บ้านเมืองเอง เมื่อกรมพระราชวังบวรทรงทราบจึงนำทัพติดตามเรือขององค์เชียงสือไปแต่ไม่ทันครั้นนำความขึ้นกราบทูลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าก็เข้าพระทัยองค์เชียงสือเป็นอย่างดี ฝ่ายองค์เชียงสือก็ซ่องสุมกำลังและได้รับความช่วยเหลือจากฝรั่งเศสจึงยึดยวนตอนใต้ได้สำเร็จ พุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบห้า ก็ปราบกบฏไกเซินจนหมดสิ้นสถาปนาตนเป็นจักรพรรดิพระนามว่าพระเจ้าเวียดนามยาลอง ทางด้านเมืองเขมร พระยายมราช แบน รักษาราชการอยู่ที่เขมร ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี เมื่อเกิดเหตุจลาจลขึ้นภายใน ได้พานักองค์เองเข้ามายังกรุงเทพ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า จึงทรงชุบเลี้ยงนักองค์เอง เป็นพระราชบุตรบุญธรรม เลื่อนยศให้พระยายมราช เป็นเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ครั้นนักองค์เองมีพระชนษา ยี่สิบเอ็ด ปี ได้โปรดให้กลับไปครองเขมร เฉลิมพระนามให้ว่า สมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดี โปรดให้สร้างวังและจัดระบบราชการให้ แล้วอัญเชิญเชื้อพระวงศ์เขมรที่อยู่ในกรุงเทพกลับออกไป แต่ยังโปรดให้เจ้าพระยาอภัยภูเบศรดูแลเมืองพัตบอง เสียมราช และศรีโสพลให้ขึ้นต่อกรุงเทพโดยตรง หลังจากนั้นเพียงสามปี สมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดีก็พิราลัย ขณะนั้นนักองค์จันทร์ พระโอรสองค์ใหญ่ยังทรงพระเยาว์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจึงโปรดให้เจ้าฟ้าทะละหะ ปก เป็นผู้สำเร็จราชการไปพลางๆก่อน เมื่อนักองค์จันทร์มีพระชนษาได้สิบหกปี เจ้าฟ้าทะละหะได้พามาขอเข้าเฝ้า เพื่ออภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจึงพระราชทานนามให้ว่า สมเด็จพระอุทัยราชาให้ปกครองเขมรสืบมา ทางด้านเมืองลาว พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า โปรดให้เจ้านันทเสน พระโอรสองค์โตของเจ้าสิริบุญสาร ได้ครองเมืองเวียงจันทร์ แต่เจ้านันทเสนถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏ จึงถูกเรียกตัวกลับมาสอบสวนที่กรุงเทพ แล้วโปรดให้เจ้าอินทวงศ์ พระโอรสองค์ที่สอง ไปครองเวียงจันทร์ ให้เจ้าอนุวงศ์ พระโอรสองค์ที่สาม เป็นอุปราช ต่อมาเมื่อเจ้าอินทวงศ์ถึงแก่พิราลัย ได้โปรดให้เจ้าอนุวงศ์ครองเวียงจันทร์สืบมา ทางด้านเมืองมะริด ทวาย ตะนาวศรี ได้เข้ามาขอภักดีต่อสยาม และขอให้ส่งทหารลงไปช่วยรักษาเมือง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจึงให้ทัพหน้าลงไปช่วยป้องกันข้าศึก และรับครอบครัวชาวทวายเข้ามาตั้งหลักแหล่งอยู่ในกรุงเทพ ต่อมาเมื่อพม่ายกทัพเข้ามา หัวเมืองทั้งสามเกิดรวนเร หันเหกลับไปขึ้นกับพม่าอีก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจึงมีพระราชบัญชาให้ถอนทัพกลับ เมืองมะริด ทวาย ตะนาวศรีจึงตกเป็นของพม่า ทางด้านกรุงอังวะ พระเจ้าประดุงเคืองแค้นพระยากาวีระที่ยกทัพไปตีเมืองศาสตร์ จึงกรีธาทัพเข้าล้อมเมืองเชียงใหม่ไว้ทั้งสี่ด้าน กรมพระราชวังบวรได้รับพระราชบัญชาให้ยกทัพขึ้นไปช่วย แต่เมื่อเสด็จถึงเมืองเถิน ทรงพระประชวรด้วยโรคนิ่ว เสด็จต่อไปไม่ไหว พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจึงมีพระราชบัญชาให้สมเด็จพระเจ้าหลานเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศ รีบยกทัพตามขึ้นไป กรมพระราชวังบวร ประทานพระแสงดาบ ถืออาญาสิทธิ์ให้ไปช่วยพระยากาวีละ ต่อสู้จนข้าศึกแตกพ่าย กรมพระราชวังบวร เสด็จกลับมาประทับในพระราชวังบวรสถานมงคล พระอาการประชวรกำเริบและทรุดหนักลง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าได้เสด็จมาประทับแรมพยาบาล จนกระทั่งพระราชอนุชาทิวงคต ณ พระที่นั่งบูรพาภิมุขในหมู่พระวิมาน ในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันสามร้อยสี่สิบหก พระชนมายุ หกสิบ พรรษา พุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า โปรดให้นักปราชญ์ราชบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถชำระกฎหมายทั้งหมดที่เก็บรักษาในหอหลวง และจัดเป็นหมวดหมู่ใหม่ เรียกว่ากฎหมายตราสามดวง หรือประมวลกฎหมายรัชกาลที่หนึ่ง และโปรดให้อาลักษ์คัดลอกไว้สามชุด แต่ละชุดประทับตาสามดวง คือ ตาพระราชสีห์ ตราพระคชสีห์ และตราบัวแก้ว เพื่อใช้เป็นหลักในการปกครอง และพิจารณาตัดสินความต่างๆ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าทรงฟื้นฟูพระพุทธศาสนา โดยโปรดให้สังคายนาพระไตรปิฎก ณ วัดนิพพานาราม เรียกว่าพระไตรปิฎกฉบับหลวง หรือฉบับทองใหญ่ ทรงฟื้นฟูขนบธรรมเนียม พระราชประเพณี พระราชพิธี และทรงทำนุบำรุงศิลปกรรมแขนงต่างๆ ทรงพระราชนิพนธ์บทละคร เรื่องรามเกียรติ์ อุณรุต อิเหนา กลอนเพลงยาวนิราศ เรื่องรบพม่าที่ท่าดินแดง ทรงส่งเสริมนักปราชญ์ราชบัณฑิต อาทิ เจ้าพระยาโกษาธิบดี หรือเจ้าพระยาพระคลังหน ให้ประชุมนักปราชญ์ แปล และเรียบเรียงวรรณคดีภาษาต่างประเทศ งานเล่มสำคัญคือ สามก๊ก และราชาธิราช วรรณคดีเหล่านี้เป็นมรดกตกทอดมาถึงปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก สวรรคตในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ ขณะมีพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา ทรงดำรงสิริราชสมบัติ ยี่สิบเจ็ด ปี ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คณะรัฐมนตรีได้ถวายพระราชสมัญญานามว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และกำหนดให้วันที่ หก เมษายนของทุกปี เป็นวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึก มหาจักรีบรมราชวงศ์ ยังมีนิทานเสียงแสนสนุกอีกมากมาย รอน้องๆอยู่ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ